รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
หนทางที่ยาวไกล อยากจะไปให้ถึงดวงดาว บางครั้งก็แนบหนาว บางคราวก็ท้อใจ มาสิมาทางนี้ มีเรื่องราวดีๆจะพาไป เพื่อจุดประกายให้คุณไปที่ใจต้องการ ฟังฝันนั้นจะอยู่แสนไกล แต่จะไปก้าวไปให้ถึง ฝันฝันฝันให้ไกล ไปไปไปให้ถึง ฝัน
ออดาส นอนแอมโมเนีย คัลเลอร์แชมพู
ให้ถึง
เส้นทางจะไปถึงฝันของแต่ละคนก็แตกต่างกันไป ขอเพียงให้เริ่มออกเดินทางก็เพียงพอแล้วครับ
สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่รายการฝันให้ไกลไปให้ถึงครับผม กินก็มีของขวัญนะมาฝากทุกคนกันนะครับ ซึ่งแขกรับเชิญของเราในวันนี้นะฮะ ท่านเป็นผู้ที่คร่ำวอดอยู่ในวงการการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์นะครับ ซึ่งเรื่องราวต่างๆของเราในวันนี้นะฮะ เราจะมาบอกคุณนะครับว่าเทรนด์ไหนกำลังไป เทรนด์ไหนกำลังมานะฮะ และทุกคนสามารถที่จะนำเคล็ดลับจากแขกรับเชิญของเรานะครับไปปฏิบัติให้เกิดความสำเร็จได้อย่างแน่นอนนะฮะ และตอนนี้ครับแขกรับเชิญของเราเขาคอยเราอยู่แล้ว ไปพบกับเขากันเลยครับคุณผู้ชมครับ และตอนนี้นะฮะเราก็อยู่กับแขกรับเชิญสุดพิเศษของเราในวันนี้แล้วนะครับ อาจารย์วิศรุตรักนภาพงศ์ครับผมสวัสดีครับ
ครับ
ก่อนอื่นเลยนะฮะก่อนที่เราจะเริ่มพูดคุยกันเดี๋ยวให้อาจารย์รบกวนแนะนำตัวของผู้ชมนิดนึงครับว่าอาจารย์เป็นใครทำอะไรอยู่ที่ไหนอยู่ครับตอนนี้
ครับ สวัสดีครับ ปัจจุบันผมดำรงตำแหน่งเป็นกรรมการผู้จัดการบริษัท Human Intellectual Management นะครับ ก็ บริษัทของเราเนี่ยก็เป็นบริษัทที่ให้บริการด้านให้คำปรึกษาด้านการบริหารทรัพยากรมนุษย์นะฮะหรือเราเรียกกันสั้นๆง่ายๆว่าเป็น
อือฮึ
consult กันแหละนะฮะนะครับก็เป็น
อือฮึ
consultant ที่ดูแลด้านการจัดการคนโดยเฉพาะ
ครับผม
ครับ
ทีนี้ถ้าเกิดคุณผู้ชมที่ไม่รู้นะฮะว่าเอ๊ะที่ปรึกษาทรัพยากรมนุษย์นี่คืออะไรแล้วทำงานเกี่ยวกับอะไรอาจารย์ขยายความให้หน่อยครับ
ครับต้องขออนุญาตนะฮะเท้าความก่อน
ฮะ
ว่าในการบริหารจัดการขององค์กรเนี่ย ประเด็นหนึ่งที่เป็นเรื่องสำคัญคือการจัดการคน
ครับผม
หรือการจัดการทรัพยากรมนุษย์
อือฮึ
หน้าที่หลักของฝ่ายทรัพยากรมนุษย์หรือฝ่าย HR เนี่ยนะฮะที่เราเรียกกันย่อๆนะฮะ
ฮะ
Human Resource นะฮะ
ครับผม
หน้าที่หลักก็คือต้องหา คนเก่งคนดีเข้าสู่องค์กร
อือฮึ
รักษาคนเอาไว้นะครับทำให้เขามีใจในการทำงาน
ครับผม
นั่นนี่ก็เป็นหน้าที่ของ HR
เป็นเรื่องจิตวิทยาด้วยไหมครับผมอา
ใช่ครับแน่นอนครับเพราะเมื่อไหร่ก็ตามเราเล่นกับคนบริหารคนก็ต้องมีจิตวิทยา
ครับผม อือฮึ
ทีนี้ หน้าที่ของ consult นะฮะด้านการจัดการทรัพยากรมนุษย์ก็คือเป็นผู้ที่ไปให้คำแนะนำในการวางระบบ
ครับ อืม
นะฮะกระบวนการขั้นตอนวิธีการนะฮะเพื่อที่จะให้องค์กรเนี่ยสามารถบริหารคนได้เก่ง
ครับผม
นะจะดูแลคนยังไงทำให้คนตั้งใจทำงานมีความสุข
อือฮึ
นะฮะทุ่มเททำงานอย่างเต็มที่เนี่ยเป็นหัวใจที่
ครับผม อา
consult จะเข้าไปช่วยองค์กรต่างๆได้
ครับผมอันนี้ก็เป็นหน้าที่นะฮะเดี๋ยวช่วงถัดไปเดี๋ยวเราจะเริ่มคุยเกี่ยวกับงานของอาจารย์กันมากขึ้นนะฮะแต่ว่าเราย้อนกลับไปเป็นช่วงหลังจากเรียนจบนิดนึงทราบมานะฮะว่าเส้นทางสู่ความสำเร็จของอาจารย์เนี่ยตั้งแต่เมื่ออาจารย์เรียนจบปุ๊บอาจารย์ก็เริ่มทำงานเลย
ครับ
ใช่ไหมฮะเริ่มทำงานตั้งแต่ตอนอายุเท่าไหร่ครับตอน
ครับก็ต้องเท้าความนิดหนึ่ง
ครับผม
นะครับ แนะนำน้องๆด้วยที่ได้ดูรายการนี้อยู่นะครับผมคิดว่าชีวิตเราก็ต้องตั้งเป้า
ฮะ ครับ
นะครับตอนผมเรียนม.ปลายเนี่ยนะฮะจริงๆคุณพ่อผมเป็นทหารอากาศคุณพ่อก็อยากให้เป็นทหารตามท่าน
อืม อือฮึ
นะครับ
ผม
ปรากฏว่าไปสอบเวชศาสตร์การบินก็ตกแล้วด้วยสายตาที่เอียงและสั้น <laughs> ก็เสร็
อือฮึ ก็ไม่ผ่านไม่ผ่านตอนนั้น
จตั้งจอดตั้งแต่ป้ายแรกแล้วนะฮะจริงๆใจเนี่ยก็ไม่รักด้วย
ฮะ อือฮึ
ใจก็คิดว่าเราคงไม่ใช่คนที่เหมาะกับลักษณะแบบนั้นเราก็ต้องหาทางใหม่
ครับผม
เพราะฉะนั้นผมค้นพบตัวเองเจอตั้งแต่มัธยมแล้ว
ฮะ
ผมคิดว่าผมอยากเป็นนักบริหาร ผมเห็นคนมาออกทีวีได้ออกมาพูดนะ
อืม รู้สึกว่าเราน่าจะทำได้นะอา
เขาดูโอ้มีวิชาการนะเขาดูเขาเก่งนะ
ฮะ
เราก็อยากเป็นนักบริหารแต่สมัยนั้นยังไม่รู้หรอกบริหารอะไร
ครับผม อืม
รู้แต่ว่าอยากเป็นนักบริหารเพราะฉะนั้นทางลัดของผมก็คือเมื่อผมเรียนศิลป์ เรียนวิทย์คณิตแล้วผม
ครับผม
ต้อง entrance ให้ติดเร็วๆนะฮะผมก็ไปสอบเทียบสายศิลป์
อือฮึ ครับผม
นะฮะแต่รู้ว่าตัวเองอยากเรียนบริหารเพราะฉะนั้นคณะอันดับ1ก็เรียนบริหารอันดับ2ก็เรียนเลือกรัฐศาสตร์
อือฮึ ตอนนั้นก็เลือกบริหารไว้อันดับหนึ่ง
นะครับ ใช่ครับแล้วก็เลือกรัฐศาสตร์เป็นอันดับ2ปรากฏว่าติดอันดับ2 โดยที่ไม่มีใครคาดคิดว่าผมจะติดนะครับได้รัฐศาสตร์จุฬา
ครับ อือฮึ ครับผม
นะครับเพราะฉะนั้นอันนี้คือจุดที่ผมวางเอาไว้
ฮะ
พอเข้าเรียนนะก็พบว่าไอ้รัฐศาสตร์จุฬาเขามีรัฐประศาสนศาสตร์
อืม
แล้วบริหารทรัพยากรมนุษย์บริหารงานบุคคล
อา เจอแล้วไอ้สิ่งที่บริหารที่เอ๊ะเราเคยอยากทำ
ครับ พอดูเนื้อหาก็ใช่เลยเนี่ยอยากเรียนอันนี้แหละ
ครับผม
ชัดเจนตั้งแต่ต้นเลย
อะฮะ
นะครับก็เข้าเรียนตามนั้นเลย
ฮะ
จนถึงเรียนจบก็เข้าทำงาน
ครับผม
ในสายงานที่ตัวเองสนใจ
อืม
นะครับนี่ก็ประวัติทางด้านการเรียนของผมนะครับว่าเราวางแผนนะจุดสำคัญคือรู้จักมันก่อนนะ
การเรียน ครับ อือฮึ
แล้ววางแผนแล้วไปตามแผนที่ตัวเองต้องการ
ครับผม
นะครับคือผมคิดว่าคนที่จะประสบความสำเร็จอันนี้เป็นความเชื่อตั้งแต่เด็กผมเลยนะ
ฮะ ครับผม
เราต้องรู้จักวางแผน
อืม
นะครับแล้วไปตามทางนั้นคือเที่ยวเนี่ยเที่ยวเมื่อไหร่ก็ได้ทำงานไปมันก็มีโอกาสเที่ยวอยู่แล้ว
อือฮึ
นะครับแต่เราอย่าเสียเวลากับสิ่งที่ไม่ใช่เป้าหมายเรา
ครับผม
นะครับยิ่งเราเสียเวลาเราก็ไปถึงได้ช้ากว่าคนอื่น
อือฮึ
นะครับเพราะฉะนั้นผมพยายามเรียนจบให้เร็ว
ครับ
นะฮะแล้วเข้าในทางที่ต้องการ
อือฮึ
นะครับแล้วก็ชัดเจนตั้งแต่ต้นเลย
ครับผม
นะฮะว่างานเท่านั้นที่จะทำให้ประสบความสำเร็จจริงๆก็คิดเรื่องเรียนต่อคิดอะไรอยู่ตลอดเวลานะ
อือฮึ วางแผนมาตลอดอยู่แล้วนะครับ
ครับ ครับแต่ด้วยเหตุที่ว่าพอทำงานแล้วมันใช่อ่ะ
อืม
นะครับเราชั่งน้ำหนักแล้วระหว่างเราจะ ไป
เรียนต่อ
เรียนต่อกับการทำงานเราชอบทางนี้มากกว่า
อือฮึ
แล้วเราก็ทำงานมาตลอด
ครับผม
นะครับตั้งแต่จบจนถึงปัจจุบัน
ฮะ
ผมเรียกได้ว่าเลยนะฮะ วันที่ผม สอบ วันสุดท้ายที่จุฬานะครับผมสอบ3
ครับ
ปีครึ่งนะผมจบ3
อือฮึ
ปีครึ่งคือประมาณเดือนพฤศจิกายนเนี่ยคือวันสอบวันสุดท้ายของผม
สอบ ครับผม อือฮึ
คือวันสัมภาษณ์งานของผมที่เข้าปูนซีเมนต์ไทย
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นผมไม่ได้สัมภาษณ์ที่อื่นเลยผมสัมภาษณ์งานที่เดียว
ตอนนั้นมุ่งไปที่เดียวเลยนะฮะอะฮะ
สัมภาษณ์งานที่เดียวสัมภาษณ์เสร็จได้เลยเขาโทรบอกนะ3 วันให้หลังบอกได้แล้วและเขาก็บอกด้วยว่าให้มาทำงานเลยนะ
หลังจากก็คือเริ่มทำงานไวมากยังไม่ทันรับปริญญาเลยใช่ไหมตอนนั้น
ใช่ไหมฮะ คือวัน
สอบเสร็จปุ๊บก็ทำงานต่อเลย
ใช่ครับวันเริ่มงานผมคือ16พฤศจิกา
อืม
เพราะฉะนั้นอันนี้เป็นตัวบอกเลยว่าผมแทบไม่มีเวลาพักเลยจากเรียนจบแล้วก็เข้าทำงานเลย
ครับผม แล้วก็ยังคงทำต่อเนื่องจนกระทั่งสำเร็จอย่างทุกวันนี้นะฮะทีนี้ช่วงหน้านะคุณผู้ชมเดี๋ยวเราจะมาเจาะลึกเส้นทางการทำงานนะครับว่าอาจารย์เนี่ยโหกว่าจะมีทุกวันนี้ได้เนี่ยจะต้องทำงานหนักนะฮะต้องทุ่มเทที่สำคัญอุปสรรคต่างๆอาจารย์ผ่านพ้นมาได้ยังไงอาจารย์มีเคล็ดลับจะมาแชร์กับเราในฝันให้ไกลไปถึงช่วงหน้าสักครู่เดียวครับ
ครับ ครับ แต่เราอย่าเสียเวลากับสิ่งที่ไม่ใช่เป้าหมายเรา
ถึงดวงดาว ฝันฝันฝันให้ไกล ไปไปไปถึง
ครับเรื่องเกี่ยวกับเกษตรอินทรีย์วิถีพอเพียงนั้นนะครับก็ได้ เรียนรู้เกี่ยวกับแนวคิดวิธีการนะครับจากโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำรินะครับได้ศึกษาแล้วก็ได้เรียนรู้แล้วก็ได้นำมาปฏิบัตินะครับหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของพ่อหลวงนะครับเป็นเรื่องที่ดีเป็นสิ่งที่เราควรจะยึดมั่นถือมั่นและนำมาปฏิบัติในชีวิตประจำวันนะครับรับรองว่าได้ผลและก็เป็นผลดีอย่างยิ่งนะครับสิ่งที่ดีที่ท่านได้ทำไว้ไม่หายไปไหนแน่นอนเราได้ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงก็คือในการ เข้าใจเข้าถึงและพัฒนานะครับ ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงนั้นนะครับเราจะได้รู้จาก แนวทางวิธีการเหล่านี้นะครับ ผู้คนที่สนใจและให้ความสำคัญกับเรื่องนี้นะครับเป็นสิ่งที่ดีสำหรับทุกท่านเสมอครับ
กลับเข้าสู่ช่วงที่ 2 กับรายการฝันให้ไกลไปให้ถึงนะครับ ตอนนี้เรายังคงนั่งอยู่กับอาจารย์วิศรุตรักนภาพงศ์นะครับ เมื่อสักครู่นี้เราคุยเรื่องของ การงานของอาจารย์ไปแล้วนะฮะคุณผู้ชมพอเข้าใจแล้วว่างานของเราทำเกี่ยวกับอะไร นี้มาดูถึงเรื่องของเส้นทางการทำงานของอาจารย์บ้าง
ครับ
ทราบมาว่าอาจารย์ทำงานหนักมาก
ครับ
นะฮะเป็นคน ขยันเป็นคนอะไรอย่างเงี้ยเล่าให้น้องๆฟังหน่อยครับ
พอเรียนจบปุ๊บผมทำงานเลย
ครับ
นะครับก็สอบวันสุดท้ายก็เป็นวันเข้าทำงาน
อือฮึ
นะอย่างที่เรียนท่านผมทำงานที่แรกที่บริษัทในใจของหลายคนคือบริษัทปูนซีเมนต์ไทย
อือฮึ
นะครับผมก็อยู่กับปูนมาตลอด
ครับ
ตั้งแต่เริ่มทำงานจนถึงลาออกจากปูนเนี่ยนะฮะผมทำงานเนี่ยนะฮะแทบจะ24ชั่วโมง7วันทำไมเราถึงทำแบบนี้ได้
อือฮึ อืม
ก็เพราะเราทำในสิ่งที่เรารัก
ฮะ
นะครับอย่างเวลาพักคนอื่นเขาอาจจะอ่านหนังสือนิยายแต่ผมก็อ่านหนังสือวิชาทรัพยากรมนุษย์
อือฮึ อือฮึ
ใหม่ๆผมก็ดู Google วิชาทรัพยากรมนุษย์นะครับพอเข้าไปทำงานที่ปูนโชคดีตรงที่ว่าเขาให้งานหนักเลย
ฮะ อือฮึ
นะเขาก็
ให้เราได้ฝึกตัวเองตั้งแต่ตอนนั้นเลย
นะครับก็ผมเริ่มทำงานที่แรกคือบริษัทสยามอุตสาหกรรมท่อสมัยนั้นนะฮะผู้ผลิตท่อ
ครับผม
PVC เป็นบริษัทในเครือของปูนนี่แหละนะครับตอนนั้นเนี่ยเข้าไปเป็นเจ้าหน้าที่บุคคลใหม่ๆนะฮะเขาก็ให้งานย้ายโรงงานกับเราแล้ว
อือฮึ ครับ อือฮึ
นะซึ่งเป็นงานที่ใหญ่มากนะ
ดูเป็นงานใหญ่มากย้ายโรงงานเลยอะฮะ
ต้องย้ายโรงงานจากนนทบุรีไปไว้ที่สระบุรีเงี้ย
ครับผม
นะฮะแล้วบริษัทก็กำลังขยายต้องเดินนะฮะทางต้องติดตั้งเครื่องจักรใหม่ต้องสรรหาบุคลากรคนงานใหม่เข้าสู่บริษัทนะที
ฮะ อืม
300-400 คนอย่างเงี้ยนะฮะทั้งหมดทำโดยเด็กจบใหม่1 คนนะต้องเรียกว่างั้น 1คน
อือฮึ ครับผม ดูเป็นงานหนักมากเป็นงานช้างเลยเหรอว่าอย่างนั้น
นะครับ ครับแต่ก็โชคดีว่าด้วยความที่เป็นบริษัทขนาดใหญ่
ครับ
นะก็มีระบบมีพี่เลี้ยงมีที่ปรึกษาให้เยอะ
อือฮึ
นะมีผู้บังคับบัญชาที่คอยสอน
ฮะ
นะครับก็เป็นตัวเติมความรู้ให้กับเรา
ครับผม
นะครับพอทำงานที่สยามอุตสาหกรรมท่อได้สักพักหนึ่งสักผ่านไป1ปีเขาย้ายโรงงานสำเร็จเสร็จสิ้นเรียบร้อยครับผู้ใหญ่อีกแหละ
ฮะ ครับ
เราก็ไม่ได้เป็นคนขอนะผู้ใหญ่ก็บอกว่าอ่ะ
อือฮึ
โอเคเลยคุณใช้ได้เลยคุณช่วยย้ายไปอยู่บริษัทสยามยิปซัมเรียกว่าก็โดนงานอีกชุดหนึ่งที่ใหญ่กว่าเดิม
ครับผม
นะครับแล้วก็หล่อหลอมตัวเองตลอด
อือฮึ
นะครับจนเขาเห็นความสามารถก็ย้ายเราเข้าสู่สำนักงานใหญ่
ครับผม
นะก็ที่เป็นบริษัทปูนซีเมนต์ไทยมหาชนนี่แหละ
อันนี้ก็เป็นแนวคิดนะฮะแต่ทีนี้พูดถึงนอกจากการทำงานหนักแล้วเนี่ยอาจารย์ยังมีความทุ่มเทเรื่องของการทำงานด้วยคิดว่าการทุ่มเทเนี่ยเป็นอีกส่วนหนึ่งไหมฮะที่ทำให้เราประสบความสำเร็จอย่างทุกวันนี้
ครับแน่นอนครับอย่างที่ผมเรียน เรื่องของความสำเร็จของคนเนี่ย
ครับ
มันเป็นเหตุเป็นผลนะ
อืม
มันเหตุผลง่ายๆเลย
ฮะ
นะครับผมเชื่อว่าดวงเนี่ย ไม่มีจริงอ่ะ
ครับ
อย่าไปยึดถือมันมาก
อืม
นะครับมันอยู่ที่ความพยายามกับความตั้งใจจริงมากกว่าอันนี้ก็คือหัวใจที่ทำให้คนเราจะทำงานหนักแล้วก็ประสบความสำเร็จได้
ครับผม ครับผม
สนุกกับมันอยู่ตลอดเวลา
การงานของเราเราทำงานกับบริษัทที่ใหญ่โตอย่างเงี้ยฮะเราต้องเป็นหัวหน้าเราต้องทำอะไรต่ออะไรอุปสรรคต่างๆมีบ้างไหมครับแล้วอาจารย์ผ่านมาได้ยังไงบ้าง
ครับ ครับ จริงๆอุปสรรคเนี่ยก็มีตลอดตั้งแต่ตอนที่ผมอยู่ที่ปูนหรือผมลาออกมาตั้งเป็นบริษัทที่ปรึกษาส่วนตัวมาประมาณ5ปี
ฮะ ครับผม
กว่านี่นะครับ
อือฮึ
ก็อุปสรรคมีตลอดนะครับ
อืม
ทีนี้เวลาเกิดอุปสรรคเนี่ยหนึ่ง ต้องแก้อุปสรรคด้วยปัญญา
ครับผม
ต้องหาก่อนว่าปัญหามันเกิดจากอะไร
อือฮึ
นะฮะสิ่งที่พวกเรามักจะพลาดกันคือเมื่อเกิดปัญหายังไม่ทันรู้เลยว่าสาเหตุมันคืออะไร
อืม
แล้วเราแก้ไปละพอแก้ก็แก้ผิดแก้ซ้ำแก้ซาก
อืม ครับ
ก็ไม่สนุกพอเหนื่อยก็หมดแรงนะครับเพราะฉะนั้นเราใช้ปัญญาแก้นะว่าปัญหานี้สาเหตุมันคืออะไรที่เป็นสาเหตุที่แท้จริง
อืม ครับผม
นะครับพอเจอสาเหตุปุ๊บคิดถึงวิธีการแก้
อือฮึ
นะครับในหลายๆทาง
ฮะ
นะครับและถ้าบางครั้งเนี่ยทางแก้ที่เราหาได้ทั้งหมดเราไม่มีแรงเพียงพอจะทำ
ครับผม
หาตัวช่วย
อือฮึ
นะครับตัวช่วยคืออะไรคือผู้ใหญ่นะครับผู้บังคับบัญชาเพื่อนนะครับเพราะฉะนั้นองค์ประกอบของตัวช่วยเหล่านี้จะทำให้เราข้ามปัญหาข้ามอุปสรรคทั้งหลายได้
ครับ อือฮึ อืม
นะครับ
แล้วผ่านพ้นมาอย่างสวยๆเลยนะฮะ
ครับ
ทีนี้เคล็ดลับครับผมสูตรในการที่จะทำงานให้เราสำเร็จอย่างที่บอกว่าไม่ใช่แค่ทำงานเสร็จแต่งานต้องสำเร็จแล้วแถมชีวิตเรายังสำเร็จด้วยมีเคล็ดลับไหมครับ
ครับ ครับ อ๋อคือเคล็ดลับนี้ก็งานทุกชนิดนะครับแม้แต่การเรียนเนี่ยผมก็ถือเป็นงานนะ
ครับผม
ใช่ไหมฮะเป็นงานเป็นเป้าหมายของเรางานทุกชนิดเนี่ยมันมีเคล็ดลับนะครับเคล็ดลับหนึ่งคือต้องเรียนรู้ก่อนว่าสิ่งที่เราทำนั่นคืออะไร
ฮะ
นะครับหัวใจมันคืออะไร
ครับ
นะครับถ้าจับหัวใจมันได้เนี่ยนะครับเราจะวิ่งไปสู่ทิศทางแห่งความสำเร็จได้
อืม
นะครับเสร็จแล้วก็ให้ความตั้งใจทุ่มเทกับมันอย่างเต็มที่
ครับผม
นะครับคนตั้งใจจริงคนทุ่มเทและลงมือปฏิบัติจริงจังเนี่ย
ครับผม
นะครับรับรองได้ยังไงก็สำเร็จ
อือฮึ
นะนี่ก็เป็นเคล็ดลับผมตลอด
ฮะ
มานะครับ
เด็กๆก็เอาไปใช้กันได้ไม่จริงๆไม่ต้องถึงขนาดเด็กๆหรอกทุกคนนะที่ได้ฟังอยู่
ทุกคนครับนะครับผมเชื่อว่าทุกอย่างในชีวิตเราเนี่ยนะฮะถ้าเราใช้ความทุ่มเทพยายามเต็มที่เนี่ยมันต้องสำเร็จนะ
ครับผม อือฮึ ครับผม
ครับ
นะฮะก็นี่เป็นเพียงแค่ช่วงที่2เท่านั้นนะฮะเดี๋ยวช่วงหน้านะครับเราจะมาเจาะลึกนะฮะว่าเคล็ดลับความสำเร็จอื่นๆอีกนะครับที่ทำให้อาจารย์สำเร็จเนี่ยแล้วก็คติประจำใจของอาจารย์รวมถึงน้องๆนะฮะจะมาฟังกันว่าอะไรควรทำอะไรที่ไม่ควรทำนะครับติดตามชมช่วงหน้าในฝันให้ไกลไปให้ถึงครับ
สิ่งที่พวกเรามักจะพลาดกันคือเมื่อเกิดปัญหายังไม่ทันรู้เลยว่าสาเหตุมันคืออะไร
อืม
แล้วเราแก้ไปละพอแก้ก็แก้ผิดแก้ซ้ำแก้ซาก
อืม ครับ
ก็ไม่สนุก
ฝันฝันฝันให้ไกล ไปไปไปให้ถึง
ครับสวัสดีครับผมธเนศวงศานะครับวันนี้ผมมีเคล็ดลับที่จะมาแบ่งปันกับทุกท่านที่ผมไปเรียนรู้จากคนที่ประสบความสำเร็จจากทั่วโลกแล้วผมได้นำมาปฏิบัติและทำให้ผมประสบความสำเร็จผมอยากจะนำเคล็ดลับนี้มาแบ่งปันให้กับทุกท่านครับครับวันนี้ผมจะมาแบ่งปันเรื่องเรียนรู้จากคนสำเร็จเนี่ยวันละนิดวันละนิดดีกว่าใช้เวลาทั้งชีวิตคิดเองเขาว่า ถ้าเกิดว่าอะไรที่เราคิดเองทำเองถ้ามันทำให้เราประสบความสำเร็จเนี่ยเราคงสำเร็จไปนานแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยให้เราเรียนรู้จากคนสำเร็จนะวันละนิดวันละนิดพัฒนาตัวเองให้ดีขึ้นเนี่ยวันละแค่ 1% 1 ปี365 วัน 365% เพราะฉะนั้นภายใน1 ปีถึง2 ปีเนี่ยท่านก็สามารถที่จะประสบความสำเร็จถ้าท่านเรียนรู้จากคนที่ประสบความสำเร็จนะ มั่วสุมนะแล้วเรียนรู้ท่านจะประสบความสำเร็จอย่างแน่นอน ครับถ้าท่านชมแล้วมีอะไรสงสัยมีอะไรไม่เข้าใจนะฮะติดต่อมาหาผมได้นะครับบอกว่าโอกาสเหมือนไอติมถ้าไม่รีบกินมันละลายสุขใดไม่เท่าล้วงกระเป๋าตั้งเจอตังค์บอกเงินเนี่ยไม่สำคัญสำคัญตอนไม่มีเงิน
ฟังฝันนั้นจะอยู่แสนไกล แต่จะไปก้าวไปให้ถึง ฝันฝันฝันให้ไกล ไปไปไปให้ถึง
เข้าสู่ช่วงสุดท้ายนะฮะกับรายการฝันให้ไกลไปให้ถึงนะครับตอนนี้อาจารย์วิศรุตรักนภาพงศ์กำลังนั่งคุยกับเราอยู่นะครับเมื่อสักครู่นี้ก็เป็นเรื่องราวของอาจารย์นะเรื่องราวส่วนตัวแล้วก็เส้นทางการทำงานของอาจารย์ที่มาถึงช่วงเคล็ดลับแห่งความสำเร็จบ้างนะครับสำหรับคุณผู้ชมทางบ้านที่นั่งดูอยู่อ่ะถามอาจารย์ก่อนเลยว่าไหนๆอาจารย์ก็ได้ทำงานมาค่อนข้างหนักนะฮะอาจารย์มีเรื่องราวอะไรมาเล่าสู่กันฟังบ้างไหมครับ
ครับก็ถ้าเรื่องเล่าก็คงจะเป็นเรื่องช่วงหลัง
อืม
นะครับที่ผมเข้ามาทำธุรกิจของตัวเองในเรื่องของเป็นบริษัทที่ปรึกษาทางด้านการจัดการทรัพยากรมนุษย์
ฮะ ครับ อืม
นะครับจริงๆเราก็มีลูกค้ามากมายนะฮะแล้วก็ได้ทำวิจัย
ฮะ ครับ
นะครับในหลายๆเรื่องด้วยกันก็มองเห็นภาพประเทศ
อืม
นะครับว่าช่วงนี้เนี่ยประเทศไทยก็ยังมีปัญหาเรื่องการขาดแคลนแรงงาน
ครับผม
ขาดแคลนคนเก่งคนดี
อืม
นะครับและในระยะเวลาใกล้เนี่ยเราก็จะเปิดตัวของเราเองเข้าไปสู่สนามใหญ่
อืม
คือสนาม AEC
ประชาคมอาเซียนนะฮะ
นะครับ ประชาคมอาเซียนก็ขอให้กำลังใจน้องๆคุณพ่อคุณแม่นะครับที่ฟังอยู่นะฮะว่าโอ้ตลาดแรงงานหรือโอกาสในอนาคตของการทำงานเนี่ยมันมีเยอะมาก
ฮะ ฮะ ครับ
นะครับผมเพิ่งเสร็จจากการทำสำรวจ ค่าจ้างเงินเดือน
ครับผม
นะครับจากบริษัทขนาดใหญ่เลยนะฮะ
อือฮึ
80 บริษัท คนที่เราเรียกกันว่าเป็นผู้จัดการตามสายงานต่างๆเลยนะฮะจริงๆแล้วเงินเดือนเฉลี่ยเนี่ยปัจจุบันอยู่ในระดับประมาณ100,000อายุตัวของผู้จัดการทั้งหลายมันลดลงเรื่อยๆนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้เป็นจุดหนึ่งที่บอกว่านะครับคนที่ตั้งใจจริงเท่านั้นนะฮะทุ่มเทกับการเรียนนะครับ
ครับผม
จนประสบความสำเร็จตอนทำงานก็จริงจังตลอดนะครับในที่สุดแล้วนะก็จะมีเป้าหมายในระดับการทำงานในระดับหนึ่งแต่ที่ผมเป็นห่วงมากกว่านั้นก็คือต้องเรียนว่านะฮะพอปี
ครับ อือฮึ
58 เราเปิด AEC เนี่ย
ฮะ
เรารู้ดีว่าค่าจ้าง สำหรับผู้จบปริญญาตรีใหม่ไม่มีประสบการณ์เลยนะ
ครับ อือฮึ
ที่สิงคโปร์เนี่ยก็จ่ายกันอยู่ประมาณ 2,700 แต่มัน 2,700 เหรียญสิงคโปร์นะฮะ
เหรียญนะฮะเอาไปคูณอีกนะฮะ
ท่านต้องคูณ 25นะ
อ่าฮะ
<laughs> ก็ออกมาประมาณ 67,000 ที่ผมพูดเรื่องนี้ก็เพราะว่าปี
ครับผม
58 มันไม่มีอุปสรรค
ครับ
คนไทยอยากไปทำงานที่นู่นก็ไปได้
อือฮึ
นะครับก็ไปได้แล้วขอให้พูดภาษาอังกฤษได้นะครับและมีความรู้ในงาน ที่เก่งเพียงพอครับ
ครับผม อาจารย์มองว่าอะไรครับเป็นปัจจัยที่ทำให้เด็กไทยเราประสบความสำเร็จอาจจะยากกว่าเด็กฝรั่ง
ด้วยเหตุที่ว่านะครับสังคมบ้านเราเนี่ย
ฮะ
นะเป็นสังคมครอบครัว ขยาย
อืม
นะครับคุณพ่อคุณแม่ดูแลลูกๆดี
ครับผม
นะครับทีนี้ดีเนี่ยก็เกรงว่าจะดีเกินไป
อือฮึ
นะฮะ <laughs> เพราะฉะนั้นเนี่ยนะฮะเด็กเราก็ขาดภูมิคุ้มกันอะไรบางอย่างคือหนึ่งเราอาจจะเป็นคนที่นะฮะใจร้อน
อือฮึ
นะครับธรรมชาติ Generation Y หรือ Generation Z นะฮะอย่างคุณกรีนเนี่ยนะฮะ
ฮะ ครับ
<laughs> ก็ทั่วโลกบอกกันหมดเลยนะฮะบางทีก็แอบเรียกว่า Gen Me
อือ ฮึ
Gen Me ก็แปลว่ามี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 คือตัวฉันเองคนเดียวอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
ก็อาจจะเป็นคนใจร้อนนะครับ
เอาตัวเองเป็นศูนย์กลางอย่างนี้นะอ่า
เอาตัวเองเป็นศูนย์กลางนะครับ
ฮะ
สนใจอะไรก็สนใจแต่เพียงจุดนั้น
ครับผมอืม
นะครับไม่มองภาพกว้าง
อืม
นะครับ จุดสำคัญอีกอย่างหนึ่งที่เกรงอย่างยิ่งเลยว่าเราจะสูญเสียเอกลักษณ์อันนี้ของชาติไป
อือฮึ
นะครับคือความอ่อนน้อมถ่อมตน
ครับผม
ผมว่าเรื่องนี้สำคัญมากนะฮะสำคัญมากๆจริงๆนะครับ
อือฮึ
ด้วยความเป็น นักบริหารของผมเนี่ยผมก็พูดได้เลยว่าเรื่องของ
ฮะ
ความอ่อนน้อมถ่อมตนเนี่ย
ครับผม
จะทำให้คนเราประสบความสำเร็จ
อือฮึ
คือมันจะเป็นรากฐานของทีมเวิร์ก
อือฮึ
จะเป็นรากฐานของการช่วยเหลือผู้อื่นจะเป็นรากฐานของความมีน้ำใจ
เป็นจุดเริ่มต้นของความสำเร็จเลยนะครับอืม
ใช่ครับในหลายๆเรื่องซึ่งบ้านเราเนี่ย น้องๆรุ่นใหม่ๆนี่จะสูญเสีย
ครับผม
เรื่องเหล่านี้ไปคุณลักษณะดังกล่าวนะฮะ
อือฮึ
ก็จะเป็นตัวช่วยอย่างสำคัญเลยนะให้เราประสบความสำเร็จในชีวิตในอนาคต
ครับผม ทีนี้ในสิ่งที่เราควรทำแหละฮะน้องๆต้องมีอะไรเป็น must เลยไหมครับแบบ the must เลยว่าเอ้ยเราต้องทำในชีวิตนี้ถึงจะสำเร็จ
ครับ ครับอย่างที่เรียนมาตลอดนะครับ
ครับ
ว่าหนึ่งเราต้องตั้งเป้าหมายที่ชัดเจน
อือฮึ
เราเรียนรู้กับมันก่อน
ครับ
เราอยากเป็นอะไร
ฮะ
นะฮะเราวางเป้า เสร็จวางแผน
ครับ
นะวางแผนว่าจะไปถึงจุดนั้นเนี่ยเราต้องทำอะไรบ้างระหว่างทาง
อืมอือฮึ
คุณพ่อคุณแม่นะครับที่ปรึกษาอย่างผมนะฮะทางภาคสังคมครูบาอาจารย์อันนี้ช่วยได้นะฮะแต่เราต้องค้นหาตัวเองให้เจอ
ฮะ ครับผม อือฮึ
นะเสร็จแล้วไปต่อ step ที่3 คือจริงจังกับมัน
ครับ อืม
สำคัญอย่างยิ่งนะฮะจริงจังกับมันนะครับทำอย่างเต็มที่ไม่ว่าจะการเรียนรู้ตัวเองนะฮะการเรียนรู้ด้วยตัวเองพัฒนาตัวเองอยู่เสมอ
ฮะ ครับผม อือฮึ
นะครับมุ่งไปในทิศทางที่เรารักเราชอบนะครับเขาบอกว่ารักชอบแต่ไม่ปฏิบัติ
ฮะ ครับผม
ไม่มีผลอะไร
อือฮึ
นะครับเพราะฉะนั้นเมื่อเราค้นหาตัวเองเจอพัฒนาตัวเองอยู่เสมอนะครับลงมือปฏิบัติ
ฮะ
ไปสู่ความสำเร็จที่ตัวเองมุ่งมั่น
ครับผม อืม
คติประจำใจผมนี่ก็มีอยู่2อย่าง
ฮะ
สำคัญสำคัญเลยนะครับ ตัวที่1ผมคิดว่า เขาบอกว่าความสำเร็จมีไว้ให้กับคนตั้งใจจริง
ครับผม
ต้องเรียนอย่างนี้เหมือนกับที่พูดมาตลอดรายการเลยนะพยายามจะเชียร์พยายามจะแสดงให้ทุกคนเห็นว่านะครับ
อือฮึฮะ
ผมเองมีประสบการณ์ตรงเรื่องนี้
ครับ
ถึงได้กล้าพูดได้นะว่าความสำเร็จมีให้กับคนตั้งใจจริงและพัฒนาตัวเองอยู่ตลอด
อืม อือฮึ ครับ
นะครับกับอีก ประการหนึ่งที่อยากจะฝากไว้คือ
อือฮึ
คำว่าความสำเร็จเนี่ย มันไม่ได้วัดที่เงินนะ
อืม
เงินมันก็อาจจะเป็นปัจจัยหนึ่ง
ฮะ
นะที่ซื้อหาสิ่งต่างๆได้
ครับ
แต่พอถึงจุดหนึ่งนะฮะคุณจะไม่มีเวลาไปซื้อหาสิ่งใดๆ
อือฮึ
ถ้าคุณพบว่าชีวิตตัวเองเนี่ยนะครับ สนุกกับการทำงาน
ฮะ
นะครับเพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญอีกอย่างหนึ่งอย่าละเมิดนะครับเรื่องคุณธรรมเลย
อือฮึ
นะครับคุณธรรมในที่นี้ไม่ได้หมายความว่าไม่โกง
ครับ
แล้วจะมีคุณธรรมนะ
อือฮึ
มันครอบคลุมทุกอย่างนะครับ
อืม
ครอบคลุมทั้งเป็นคนอ่อนน้อมถ่อมตนนะฮะสัมมาวาจาพูดจาดีนะครับยึดมั่นในความมีเหตุมีผล
อือฮึ อือฮึ
เอาใจคนอื่นมาใส่ใจเรา
ทุกอย่างรวมกัน
นะครับเคารพสิทธิ์ของผู้อื่นเนี่ยคุณธรรมทั้งสิ้นนะครับเพราะฉะนั้นพอถึงจุดหนึ่งเนี่ยเราจะรู้ว่าโอ้สำหรับผมเองเนี่ยผมพิสูจน์เรื่องนี้ทราบชัดเจนแล้วฮะว่าเงินไม่ได้มีความหมายที่สุดของชีวิต
ครับผม อือฮึ ครับผม อือฮึ
นะฮะการมีเงินมากไม่ได้บอกว่าคุณจะมีความสุขมาก
อือฮึ
พอสุดท้ายนะครับเวลาที่คุณต้องไป
ครับ
นะฮะเวลาที่คุณต้องไปจากโลกนี้นะ
อือฮึ
คุณเอาอะไรไปไม่ได้สักอย่างเดียว
ฮะ
นะครับเพราะฉะนั้นการที่มีชีวิตอย่างมีคุณธรรมมีความสุขนะครับแล้วประสบความสำเร็จในสิ่งที่รักเนี่ยนี่คือสุดยอดแล้วฮะ
ครับผม อือฮึ ครับผม
ครับ
นะฮะก็คือทั้งเก่งแล้วก็ที่สำคัญคือต้องดีไปด้วยพร้อมๆกันนะฮะทีนี้สุดท้ายแล้วครับผมอยากให้อาจารย์ฝากข้อคิดนะฮะครับทางบ้านหน่อยถือเป็นของขวัญชิ้นสุดท้ายก่อนที่เราจะจากกันไปในวันนี้ครับผม
ครับก็ผมฝากข้อคิดกับน้องๆคุณพ่อคุณแม่นะครับว่านะครับการดำรงชีวิตของเราอย่างที่ผมเรียนมาตลอดนะฮะรายการแล้วนะครับแล้วก็พิสูจน์เรื่องนี้มากว่าครึ่งชีวิตของผมเองนะฮะผมก็พบว่านะครับ
ครับ อือฮึ
การศึกษาเป็นตัวช่วยนะครับการทำงานจริงจังนะครับมีประสบการณ์ตรงในการทำงานมุ่งมั่นในการทำสิ่งต่างๆนะครับอย่างเต็มที่เนี่ยนะครับ
อือฮึ ครับ อือฮึ ฮะ
ก็จะพาเราไปสู่ความสำเร็จและถ้าบวกด้วยความมีคุณธรรมเป็นประการสุดท้าย
อือฮึ ครับ
เราจะประสบความสำเร็จนั้นอย่างมีความสุข
ครับผม
และมีความภาคภูมิใจ
อือฮึ
นะครับผมบอกทุกท่านเสมอนะครับว่าผมไม่ภูมิใจหรอกถ้าใครจะโค้งคำนับยกมือไหว้ผมเพราะเกรงในอำนาจบารมี
ฮะ
นะครับซึ่งผมไม่มีนะเรื่องพวกนั้นนะเพราะผมเป็นที่ปรึกษาใช่ไหมแต่ผมจะมีความสุขมากๆถ้าผมไปในต่างจังหวัดในต่างประเทศแล้วมีคนเดินเข้ามาสวัสดีครับสวัสดีครับอาจารย์วิศรุต
เอออือฮะ ฮะ อือฮึ
ผมจะมีความสุขมากเพราะเขาเข้ามาทักเราเนี่ยเขาไม่มีผลประโยชน์ใดๆ
อือฮึ
เขาทักเราด้วยจิตใจที่รู้สึกรักกันจริงๆ
นับถือในความดีกัน
ใช่ครับเพราะฉะนั้นอันนี้แหละฮะคือเป้าหมายที่
ครับผม
ผมคิดว่าทุกท่านถ้าได้สัมผัสก็จะอิ่มเอมนะจะมีความสุขในเรื่องอย่างนี้เช่นกัน
ครับผม ฮะซึ่งเคล็ดลับต่างๆนะที่อาจารย์ได้แนะนำพวกเรามานะฮะจะ ทำให้เราทั้งเป็นคนเก่งเป็นคนดีและที่สำคัญจะมีความสุขได้นะครับถือว่าเป็นของขวัญวันเด็กชิ้นใหญ่เลยนะฮะที่มอบให้กับน้องๆเอาไปทำตามมาดูเราจะรู้ว่ามันไม่ยากเกินไปความสำเร็จอยู่ใกล้แค่เอื้อมนะฮะวันนี้ขอขอบคุณแขกรับเชิญของเรานะครับอาจารย์วิศรุตรักนภาพงศ์ครับผมขอบคุณครับ
สวัสดีครับ
กลับมาติดตามชมรายการฝันให้ไกลไปให้ถึงได้ใหม่ในสัปดาห์หน้านะครับวันนี้เราสองคนลาไปก่อนสวัสดีครับ
วันนี้หลายๆคนก็คงเห็นภาพฝันชัดเจนมากขึ้น อย่าลืมนะครับ เริ่มออกเดินทางหาฝันกัน แล้วเราก็จะไปถึงฝันนั้นครับ
ไปไปไปให้ถึง ฝัน ให้ไกล ไป ให้ถึง